รายการเปิดฟ้ากว้างของกองทัพอากาศ
นภานุภาพคนคิดประดิษฐ์กัน เริ่มผูกพันการบินตามสมัย นภานุภาพแข็งแกร่งและว่องไว ศาสตราวุธสิ่งใหม่ในโลกา นภานุภาพรวดเร็วและเฉียบพลัน เป็นดังฝันแม่นยำและกว้างไกล นภานุภาพแสดงพลังสิวิไล เป็นมิติยุคใหม่แห่งไอที ศาสตราวุธดุจเขี้ยวเล็บที่องอาจเป่าประกาศประกาศสิทธิ์บนน่านฟ้า บินไปไกลถึงคืนวันทั่วนภา ทุ่งเวหาคุ้มครองและป้องกัน นภานุภาพคล่องแคล่วและดุดัน ร่วมฝ่าฟันศัตรูผู้เป็นภัย นภานุภาพแสดงอำนาจความเป็นไทย
เทคโนโลยีนั้น โดยหลักการคือการทำให้สิ่งที่มีอยู่ให้เกิดเป็นสิ่งที่นำมาใช้ประโยชน์ได้ ดังนั้นเทคโนโลยีที่ดีสมบูรณ์ จึงควรจะสร้างสิ่งที่จะใช้ประโยชน์ได้อย่างคุ้มค่า และมีความสูญเปล่า หรือความเสียหายที่เกิดขึ้นน้อยที่สุด พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการทอห่างไกลโรคค่ะ
วันนี้ดิฉันนาวากาศตรีหญิงสุดใจชาประเสริฐและนาวากาศโทหญิงดร.ภัทรพรภัทรโยธิน เราทั้งสองคนรับหน้าที่นำสุขภาพมาฝากคุณผู้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะพี่หน่อย
สวัสดีค่ะน้องพันธ์ and good afternoon fan club of ทอห่างไกลโรค who are the foreigner and wanted to listen to us น้องพันธ์คะ ยุคนี้ต้องบอกว่าเป็นยุคเทคโนโลยีข่าวสารข้อมูลนะคะน้องพันธ์ บางคนบอกว่ายุคสังคมเครือข่าย หรือโซเชียลเน็ตเวิร์กนั่นเอง โดยที่ตอนนี้ถ้าใครไม่มี Facebook ดูจะตกยุคยังไงสักคนสักคนนะคะน้องพันธ์นี่อาจจะรวมทั้งตัวพี่เองด้วยก็ได้ แล้วน้องพันธ์นะคะ ชอบเล่น Facebook ไหม
ชอบสิคะพี่หน่อยเพราะรู้สึกว่าพอเล่น Facebook นะก็จะมีเพื่อนเยอะมากๆเลยค่ะแถมได้รับรู้ข่าวสารได้อย่างรวดเร็วแถมเพื่อนๆสมัยเรียนนะพี่หน่อยชั้นประถมค่ะก็หากันจนเจอบน Facebook อ่ะแล้วก็อยากฟังรายการของเราย้อนหลังก็สามารถเข้าไปฟังได้ที่ Facebook นะ
ถูกต้องแล้วค่ะ นั่นก็ดูจะมองโลกในแง่ดีจนเกินไปนะคะ บางคนที่ไม่ใกล้ไม่ไกล ก็อาจจะมีอาการที่เรียกว่า จะกินจะอยู่จะหลับจะนอนก็ต้องถ่ายรูปบอกคนทั้งโลก ว่ากำลังจะทำอะไร จะขาดก็แต่ว่าจะขับถ่ายนะไม่ถ่ายนะคะนอกนั้นบอกเขาหมดเลยนะคะ
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะน้องพันธุ์จะพบหน้าใครไปทำอะไรที่ไหนถ่ายรูปไว้หมด แต่จริงๆแล้วก็คือข้อดีมีเสียข้อเสียมีดีจะทำอะไรก็แต่พอดีพอดีก็จะไม่มีอะไรจะเสียนะคะน้องพันธุ์
ค่ะพี่หน่อยแล้วถ่ายรูปน่ะมันมีข้อเสียตรงไหนล่ะคะพี่หน่อย เราก็มีความสุขก็อยากจะบอกว่าเรามีความสุขไง
แหมถ้าบอกใครว่าเรามีความสุขแล้วอยากให้คนอื่นเขามีความสุขด้วยมันก็ดีใช่ไหมคะแต่อย่างว่าค่ะโบราณบอกว่า คนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืนเสื่อเราก็ไม่อาจรู้ได้ว่าใครจะปรารถนาดีหรือปรารถนาร้ายกับเรานะคะ ในโลกเทคโนโลยีอันไร้ขีดจำกัดนี้จะใช้ประโยชน์อย่างที่น้องพันบอกก็ถูกต้องนะคะ แต่บางครั้งเรื่องราวส่วนตัวของเราเช่นโดยเฉพาะพวกข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนวันเดือนปีเกิดนั้นบางครั้งก็จะทำให้เกิดเป็นผลเสียกับเราได้อย่างเช่นว่าบางคนทิ้งสลิปอะค่ะน้องพัน
ค่ะ
อย่างที่เราเคยเล่าให้ท่านผู้ฟังฟังนะคะ ว่าแค่สลิปหรือกระดาษที่ออกมาจากตู้ ATM นั้นก็สามารถเอามากลับมาเป็น เอาเงินออกจากแบงก์ของเราหรือธนาคารของเราจนหมดตัวก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นคนในโลกไซเบอร์หรือสังคมเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนั้น อันตรายสำหรับคนใจอ่อนหรือเชื่อคนง่ายหรือบางคนก็อาจถึงตายได้จริงไหมคะน้องพันธุ์ไหนน้องพันธุ์ลองเล่าบ้างสิคะ
ค่ะได้ค่ะข่าวที่เขาบอกว่าแฟนน่ะชอบเล่น Facebook แล้วก็ LINE ถึงกับต้องชักปืนจ่อยิงกันทิ้งเลยอ่ะเขาบอกว่า
ค่ะ
หนุ่มใหญ่เมืองชลบุรีค่ะหึงว่าที่ภรรยานะคะพี่หน่อยแชท Facebook กับชายอื่นเลยโมโหอ่ะคว้าปืนยิงเสียชีวิตแถมนะยิงแม่ของฝ่ายหญิงให้พลอยตายไปด้วยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วพอจับได้ก็บอกว่าฝ่ายหญิงอ่ะเล่นไลน์คุยกับเพื่อนชายเชิงชู้สาวข้อเท็จจริงเป็นประการใดก็ไม่ทราบแต่ว่าเสียดายนะก่อนที่จะเป็นเจ้าสาวอะกลายเป็นศพแทนอ่ะ
นั่นน่ะสิคะคือเล่นตลอดเวลาไม่สนใจคนอื่นเลย
ค่ะ
แถมไม่ซื่อสัตย์ค่ะ นะไม่ซื่อสัตย์กับแฟนหรือสามีของเขาก็เลยมีอันต้องเสียชีวิตไปหรือมีอีกค่ะที่พี่จำได้ก็คือช่วงที่มีแชทกันใหม่ๆ
ค่ะ
นะคะเป็นคุณครูสาวที่สวยด้วยนะคะสอนภาษาอังกฤษและเป็นคุณครูต้นแบบก็คือเป็นคุณครูสอนคุณครูอีกทีหนึ่งด้วย
ค่ะ
ค่ะปรากฏว่าท่านก็เชื่อง่ายเชื่อคนง่ายว่าคนอื่นก็จะคิดดีอย่างท่านต้องบอกงั้นก็ถูกหลอกไปทำอนาจารประมาณนั้นแล้วก็ถูกฆ่าหันศพเลย
อืม
ตอนนั้นพี่ก็ยังงงค่ะน้องพันธุ์ว่าเอ๊ะเขาคุยกันแชทกันไปแชทกันมายังไงถึงกลายเป็นศพกันได้เขาฆ่ากันตอนไหนเอามือใส่สายเข้าไปฆ่ากันได้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะคะคิดแบบเฉยๆ
ค่ะ
ตกลงเขาฆ่ากันยังไงคะน้องพันธุ์
แหมเขาฆ่ากันได้บนความใจอ่อนนะสิคะพี่หน่อยก็แบบว่าคุยกันไปคุยกันมาแล้วก็หลงเชื่อในคำพูดที่เขาพิมพ์อ่ะหรือว่าโพสต์ภาพสวยงามที่ตามที่เขาบอกไงหล่ออ่ะหล่อเข้าใจปะคะแล้วเขาก็นัดออกไปนะ
ใช่แล้ว ค่ะ แล้วหล่อจริงไหม
มันไม่จริงอะสิบางทีน่ะใช่ไหมคะ
ค่ะคนที่ฆ่านี่ก็ไม่จริงนะคะในเคสนี้ก็ไม่จริง
ใช่แล้วก็คิดว่าเขาเป็นคนดีเหมือนอย่างที่เขาเขียนพิมพ์ไว้อะพอรู้อีกทีว่าเขาหลอกอะ
อืม
ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนได้ไงไม่มีใครที่จะช่วยเหลือได้ แล้วก็จะบอกว่าแหมเดี๋ยวนี้นะจะช่วยใครทีก็ค่อนข้างยากนะคะเพราะว่าอยู่ในความหลอกลวงอ่ะจนเราไม่รู้ว่าเอ๊ะที่เขาพูดมานะจริงหรือเปล่าไงนะคะแล้วก็
ค่ะ
ทุกคนก็เลยเข็ดนะคะไม่กล้าที่จะช่วย
ค่ะตอนนี้สังคมของเราก็ค่อนข้างเสื่อมลง การคือทำให้ไม่กล้าที่จะดูแลช่วยเหลือกันเพราะว่าไม่รู้ว่าอันไหนเรื่องจริงอันไหนเรื่องเท็จนะคะ
ค่ะ
ครั้งหลังสุดนี่ก็คือสามีภรรยาอยู่กินมาหลายปีค่ะน้องพันธุ์มีลูกชายหนึ่งคน
อืม
เกิดทะเลาะเบาะแว้งเนื่องจากว่าภรรยาเล่นเฟซ แล้วก็สามีเห็นว่า
ค่ะ นะ
กำลังคุยกับ คนอื่นที่ไม่ใช่สามีตัวเองเพราะสามียืนอยู่ข้างหลัง
ชายหนุ่ม ไม่เห็นไง
ก็เกิดการหึงหวงแล้วก็ลงมือยิงเลย
ค่ะ
ยิงภรรยาแล้วก็ยิงตัวเองตายตามสรุปว่าแล้วลูกอยู่ใครอ่ะอย่างเงี้ยนะคะ
ใช่อะสิจริงๆแล้วนะพี่หน่อยตอนนี้นะสังคมออนไลน์อะไม่ว่าจะเป็นการเล่น Facebook หรือ LINE ก็เป็นเพียงแค่สื่ออย่างหนึ่งนะคะแต่ว่าพฤติกรรมของเราสิคะการนอกใจต่างหากอะเป็นสาเหตุแห่งโศกนาฏกรรมในครั้งนี้นอกจากนี้ก็มีเหตุน่าสลดใจค่ะพี่หน่อยน้องพันจำได้ว่าตอนที่สมัยน้องพันไปเรียนต่างประเทศอะค่ะเกิดขึ้นในรัฐ
ค่ะ
โคโลราโดที่น้องพันไปเรียนเนาะแล้วก็ประเทศสหรัฐอเมริกาโดยคุณแม่ท่านหนึ่งค่ะได้เล่นเกมบนเว็บไซต์ค่ะ นะคะของที่โพสต์อยู่บน
ค่ะ
Facebook อ่ะ แล้วก็นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นแล้วก็ปล่อยให้ลูกน้อยอะค่ะเล่นน้ำในอ่างน้ำนะจนลูกน้อยเนี่ยเปิดน้ำเล่นจมน้ำตายอ่ะแล้วคุณแม่อายุเท่าไหร่34ปีก็ถูกจับในข้อหาประมาทจนเป็นเหตุให้ลูกคนเดียวของเธอเสียชีวิตแล้วเธอก็ได้สารภาพว่าในตอนนั้นน่ะเธอเข้าไปเล่นเกมอะ
อืม อือหือ
Coffee World ค่ะซึ่งเป็นเรื่องปกติของเธออะแล้วก็กำลังเช็ค status อัปเดตว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แชร์วิดีโอซึ่งระหว่างเล่นนะเธอก็หันมาดูลูกเป็นพักๆค่ะซึ่งลูกน้อยเนี่ยก็เล่นน้ำเป็นปกติแต่จากนั้นสักพักหนึ่งนะเธอก็เห็นได้ยินเสียงว่าเอ๊ะมันทำไมเงียบไปผิดปกติอะค่ะแล้วพอมาดูอีกทีระดับน้ำก็สูงขึ้นจนท่วมลูกของเธอและพบลูกของเธออยู่ในสภาพที่คว่ำหน้า
จม เสียชีวิตไปแล้ว
จม ใช
ก็คือพอ่เล่นเกมเนี่ยอีกนิดหน้าอีกนิดหน้า
นิดนึง
แล้วก็เพลินแล้วก็ลืมไปว่าตอนนี้ได้ทิ้งลูกไปนะคะ
ใช่
ครั้งล่าสุดนี่คือเกิดเมื่อวันที่8ตุลาคมพุทธศักราช2556นี้เองนะคะ
ค่ะ
ก็คือรปภ.ฆ่าสาวอายุ17ที่ลวงผ่าน Facebook อีกเช่นเดียวกันเพราะกลัวว่ารับไม่ได้ว่าตัวเองแก่แล้วก็ไม่ได้รวยจริง
แต่ก็แก่นะ
ก็คือแก่จริงๆนะแล้วก็ไม่ได้รวยจริงๆด้วย
แต่ในภาพที่โพสต์หนุ่มนะ
ค่ะแล้วก็บอกว่ามีเป็นนักธุรกิจอะไรนะคะบอกว่าคุยผ่านกัน8เดือนไม่เคยเจอหน้ากันเลยอะไรไงต่อคะทุกพัน
ค่ะ อืม แหมแล้วเขาก็บอกว่าเหตุเนี้ยเกิดวันที่3ตุลาคมที่ผ่านมานะคะบอกว่า น้องอะคือบอกน้องว่าจะพาไปไหว้แม่ไงแล้วก็นัดน้องออกมาใช่เปล่าคะแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันในช่วงดึกแล้วก็ถามน้องว่าเนี่ยรักตัวเองจริงหรือเปล่าแหมแค่น้องพันธุ์เห็นหน้าน้องพันธุ์ก็งงไงคะไม่กล้าถ้าเป็นน้องพันธุ์นะก็ไม่กล้าพูดอะไรอ่ะเขาก็เลยบันดาลโทสะค่ะใช้แขนรัดคอผู้ตายจนแน่นิ่งหลังจากนั้นยังไม่พอพี่หน่อยยังไม่สะใจใช้น้ำยาล้างห้องน้ำกรอกปากค่ะแล้วก็
อืม ยังไม่ตายไง
ตัวเองก็กินเข้าไปด้วยเพื่อหวังว่าตัวเองจะตายตามแหมกินเข้าไปนิดเดียวค่ะจะตายได้ไงล่ะ
ไม่แน่จริง <laughs> นะคะ
ค่ะ
ก็คือนั่นคือการนัดหมายกับคนที่ไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้าที่แท้จริงค่ะ รู้จัก8 เดือนหรือรู้จักมาเป็นปีๆในสังคมเสมือนจริงในโลกออนไลน์นั้นก็แปลก็คือมันไม่จริงมันไม่จริงนะคะสังคมเสมือนจริงเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องจริงเพราะฉะนั้นการที่ไม่รู้จักกับเขาแต่นัดไปกับเขาเนี่ยก็คือเปิดโอกาสการรับนัดเนี่ยก็เหมือนปลาติดเบ็ดแล้วค่ะน้องๆคะเพราะฉะนั้นเหลือแต่ว่าจะเอาปลาตัวที่ติดเบ็ดนั้นไปต้มยำทำแกงอะไรนะคะเรื่องนี้เรื่องที่ไม่น่าเกิดขึ้นก็เกิดขึ้นจนได้
ค่ะ ค่ะ
คุณแม่ก็ร้องไห้บอกว่ากว่าจะอดทนเลี้ยงลูกมาตั้ง17 ปีเนี่ย
ใช่
ต้องอดทนแค่ไหนพ่อแม่เลี้ยงมาพร่ำบอกพร่ำสอนก็บอกว่ารำคาญนะคะไปเชื่อคน
อืม
รู้จักกัน8 เดือนแต่พ่อแม่เลี้ยงมา17
ค่ะ
ปีไม่เชื่อนะคะนี่ถ้าน้องตั้งหน้าตั้งตาเรียนหนังสือดูหนังสืออยู่กับบ้านตั้งใจทำอนาคตตัวเองให้ดีก็จะไม่ต้องถูกฆ่าตายพ่อแม่ก็จะไม่เสียใจอย่างนี้นะคะน้องๆต้องฟังไว้แล้วก็จำไว้ด้วย
ใช่ค่ะพี่หน่อยฟังแล้วก็สลดใจนะเพราะว่าถ้าหากพูดถึงเครือข่ายสังคมออนไลน์ที่เป็นที่นิยมซึ่งปัจจุบันนะคะก็คือ Facebook ก็ถือว่าเป็นเครือข่ายสังคมบนโลกเสมือนจริงค่ะที่คนนิยมใช้กันมากนะคะพี่หน่อยเนื่องจากว่าอำนวยความสะดวกในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารแล้วก็การอัปเดตสถานะปัจจุบันรวมไปถึงการบอกเล่าเรื่องราวของเราให้กับเพื่อนที่สนิทนะคะอยู่บนเครือข่ายดังกล่าวได้รับรู้ค่ะพี่หน่อย พี่หน่อยว่าจริงไหมอะ
ค่ะ จริงค่ะน้องพันธุ์เชื่อไหมว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นกับพี่จริงๆด้วย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ฟังคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แล้วกลับมาพูดคุยกันต่อค่ะ
โอ้สวัสดีครับไอ้เหิน
ดีดีดี
ไอ้เหินกินข้าวแล้วกะครับ
งูงี้งูงี้
โอ้แล้วไอ้เหินจะไปไหนนี่
จุบุจุบุ
ไอ้อย่างของมันนี่ เนี่ยตั้งแต่หันมี Facebook กับเปิ้ลนี่นะมันยอมออกบ้านไปไหนเลยเนาะ
อัจราอีอีกิ้วกิ้วฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ไอ้อย่างเนี่ยถามก็บ่ตอบอู้ก็บ่อู้ได้ก็จุบุจุบุงุงี้งุงี้ไอ้อย่างก็บ่ฮู้เฮ้ย
อ๋อเหรอ เฮ้อเฮ้อเฮ้อไอ้ยะ
โอ้ไอ้อย่างล้ำเหลือนี่ นี่ได้ข่าวว่าอันพี่ลุนเมียไอ้เหินน่ะมันไปมีกิ๊กใหม่อีบ่ใช่
มะใช่มะใช่อ่ะ เขายังรักกันยุเหมือนเดิม จุ๊บจุ๊บจวบจวบน่ารักอ่ะ
โอ้อู้ภาษาอย่างก็บ่ฮู้เรื่องบ่เฮ้ยให้อย่าไปแล้วเนอะ
เครเครบาย จุ๊บจุ๊บสแรบ
โอ้ สวัสดีครับไอ้เหิน
เออ ดี ดี ดี
กิ๋นข้าวงายแล้วก่อครับวันเนี้ย
ยังเลยเบ้ยเลน
โอ้ พอดีเลย วันนี้ผมซื้อจิ๊นควายมา ลาบบ่ไอ้เหิน
โอ้ย เอากา เอากา โอ้ย เหมาะกับแล้วกั๋นเนี่ย
มา เอามีด เอาเขียง เอาครกมา
เออ คิงลาบอยู่นี่เน่อ เดี๋ยวอ้ายไปเก็บผักกำเดียว เดี๋ยวอ้ายมา
โอเคเลย โอ้ ไอ้เหินมันหยังไปเก็บผักกลับมาเมินแต๊เมินว่า บ่มาสักเตื้อบ่เฮ้ย โอ้ บ่มาสักเตื้อ ลองไปตวยซ้อผ่อสักกำลอ โอ้ อะหยังเนี่ย ยังมานั่งถ่ายฮูปผักอย่างใดน่ะไอ้เหิน
เออ นะ เดี๋ยวหื้อเอาลงเฟซนู่น ผักกาดนี่ โอ้โห ได้มุมจัดดีบ่เฮ้ย โอ้ เดี๋ยว ฟั่งไปเด็ดผักป้อมเด้อ <coughs> ขอถ่ายสักท่าอยู่ เดี๋ยวคิงไปก่อนก็ได้ อ้ายตวยไป
โอ้ อั้นก็ขะใจ๋มาเน่อ เดี๋ยวลาบมันจะคายนะ
เออ ได้ถ่ายนี่กำ
เออ ใก้แล้วแล้วนะ โอ้โห เรียบร้อยละ ลาบมื้อนี้ เครื่องในก็เหมาะ ผักกับก็งาม น้ำเพียก็ร้าย งามไส้ไอ้เลนละวันนี้ งวดเข้านึ่งองค์เขาลงควายนอน จะกุยกิ๋นละเน่อ
หยุด สต็อป
โอ้ อะหยังอะ
ฟั่งกิ๋นเต๊อะ
อะหยังไอ้เหิน
เดี๋ยวต้องถ่ายรูปลงเฟซก่อน
โอ้ อะหยังจะถ่ายรูปแหมละ
เออ กำเดียวอะ คิงฟั่งกิ๋นเต๊อะ
โอ้ หานี่บ่เฮ้ย
เออ เฮ้ย มุมนี้งามเฮ้ย โอ้โห ควันในปุ๊สุดยูน เดี๋ยว
โอ้ย เข้าใจ๋
เอามุมนี้หามุมนึ่ง
ปอกา ปอกา
เดี๋ยวใจ๋เย็น ฟั่งกิ๋นเต๊อะนะ เดี๋ยวหาเอายอดผักกาดเนี่ยไปเป๋นโฟร์กราวด์
โอ้ เนี่ย
เอา เดี๋ยวเอาถ้วยจิ๊นลาบมาเป๋นแบ็คกราวด์อยู่ตังหลังปุ๊บ
โอ้โห อยากเข้าก็อยากมาทำแฟกกราวด์โฟร์กราวด์อะหยังก็บ่ฮู้บ่เฮ้ย
เออ ไอ้เลน คิงไปเอาน้ำเย็นมาไป ในกระติกน้ำแข็งหั้นน่ะ
ตี้ไหน
เดี๋ยวหื้อไปจัดพร็อพแหมหน่อยอยู่
เออ จัดพร็อพอยู่ เข้าใจ๋เน่อ อยากกิ๋นข้าวนะ
เออ
โอ้ อยากเข้าก็อยาก อยากจะถ่ายรูปนะ เข้าใจ๋ หาไปเอาน้ำกระติกอะหยังนะ เข้า เออ นั่นเต๊อะบ่เฮ้ย
อย่าเล่น
หาว่าเราบ่ได้ฮากเลือดละลาบควายเนี่ย
นี่อย่ามา
ก็หมาจดหมดอะผ่อฮะ
โอ้
หมาเมาก็ถ่ายรูปลงเฟซ ถ่ายรูปอยู่หั้นน่ะ
ก็คิงจะบ่เฝ้าอะ
โอ้ หานี่บ่เฮ้ย
โอ้ย บ่ได้ฮากเลือดแล้วบ่เฮ้ย
ไอ้เ
หิน ฮูปแม่ญิงในเฟซนี่มันเป๋นใผ กิ๊กคิงกา
บ่ใจ้เหรอ ภาพนี่เปิ้นถ่ายรวม ใผเป๋นใผบ่ฮู้ บ่ใจ้ฮู้จัก
แล้วฮูปตี้คิงอยู่กั๋นในห้อง 2 ต่อ 2 นี่มันเป๋นอย่างใด บอกมา
อ๋อ วันก่อนอ้ายบ่สบาย ไปตรวจในห้องคลินิก เนี่ยหมอเปิ้นก่ำลังตรวจอยู่ อยู่ในห้องตรวจ
อ๋อ แต่
เลยถ่ายรูปเก็บไว้
แล้วฮูปตี้คิงแก้ผ้าอยู่บนเตียงนี่เหรอ คิงจะว่าอย่างใด
อ๋อ อันนี้หมอเปิ้นก่ำลังตรวจภายในอยู่
เฮ้อ คิงเป๋นป้อจายแล้วคิงจะมาตรวจภายในได้อย่างใดเหรอ โอ้ ไอ้นี่
โอ้ เต็มเฮ้ย
คิงต๋าย
เฮ้ย จ้า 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 อะไร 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 บาย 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 เค เค จุ๊บ จุ๊บ จวบ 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 อะไร อะไร
แหม เฟซบุ๊กของน้องพันนี่เสียงในฟิล์ม
<laughs>
นะคะ ค่ะ แต่ก็เข้ากับยุคสมัยนะคะ เพราะว่าจะกินจะอยู่จะนอนจะนั่ง ก็ได้แต่ถ่ายรูปขึ้นเฟซกันจนเราใช้เวลากับมันมากเกินไปหรือเปล่า อันนี้ต้องคิดด้วยนะคะ ปัจจุบันสังคมออนไลน์นี้ก็เป็นที่นิยมอย่างมาก แล้วก็บางครั้งก็จะมีพิษมีภัยอย่างที่ในเพลงด้วยนะคะ แล้วก็เพื่อนบ้านของเราค่ะ วันหยุดหลายวันจึงโพสต์บอกเพื่อนๆที่สนิท
ค่ะ
นะคะ บอกว่ากลัวไม่รู้ว่าไปไหน บอกด้วยว่าจะไปเมื่อไหร่ จะกลับเมื่อไหร่ เป็นไงคะ ผลเป็นยังไงคะน้องพันธุ์
ก็กลับจากที่พักผ่อนไปหลายวันนะ เพื่อนบ้านของเราพอกลับถึงบ้านก็แทบจะเป็นลมค่ะพี่หน่อย เพราะว่าบ้านถูกงัดค่ะ แล้วก็ยกเค้าไปซะเรียบวุดไปเลย พอย้อนนึกไปนะ ก็เรานั่นแหละไปโพสต์บอกขโมยหรือว่าโจรที่จ้องจะงัดเข้าบ้าน ว่าเราอะจะไปเวลาไหน นึกแล้วก็เจ็บใจอะ ดังนั้นนะคะ วันนี้ทางรายการของเราก็จะมาพูดถึง 10 ข้อหลักๆนะคะ ข้อควรระวังในการใช้เครื่องมือประเภทสังคมออนไลน์ เช่น Facebook Twitter อย่างเช่น ถ้าเราจะใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ ก็ไม่ควรจะระบุข้อมูลส่วนตัวที่แสดงความจำเป็น อย่างเช่น วัน เดือน ปี สถานที่เกิด เพราะอะไรคะพี่หน่อย
แต่จริงๆก็จะถามทุกครั้งเลยนะ
ก็เราก็ปลอมก็ได้นี่
ก็แสดงว่าทุกคนก็ปลอม ถ้าเราคิดกันอย่างนี้ถูกไหมคะเพราะว่าอะไรคะ
ค่ะ
ข้อมูลส่วนตัวนั้นก็จะเป็นเหตุให้เขาเข้าถึงที่จะไปสู่การทำธุรกรรมบางอย่างได้ บางทีเราอาจจะเผลอไงน้องพันธุ์
ค่ะ
กลัวเพื่อนไม่รู้ว่าเราเกิดเมื่อไหร่
เขาจะต้องมีแฮปปี้เบิร์ธเดย์กันนะ
นั่นน่ะ นั่นแหละค่ะ เรา
น้องพันธุ์ก็คิดอย่างนั้นน่ะ
น้องพันธุ์ก็ด้วยไง <laughs> นะคะ ว่าอยากให้เพื่อนๆมาแฮปปี้เบิร์ธเดย์ แต่ว่าพวกขโมยขโจรเขาก็แฮปปี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะคะ ก็คือเขาก็จะรู้ว่าวันเวลาบัตรเครดิตก็จะถามวันเดือนปีเกิด บัตรประจำตัวประชาชน ปรากฏเขียนไว้หมดเลย
ค่ะ
อันนั้นก็เหมือนช่วยทำให้การโจรกรรมทำได้ง่ายขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วบางคนนะคะ ก็เก็บบัตร บางทีนะ ทำบัตรหายอะ เก็บบัตรเราได้ก็สวมสิทธิ์นะคะ เซ็นชื่อเราอย่างครบถ้วนเลย แล้วก็สามารถปลอมแปลงเอกสาร แถมยังไม่มีใครใส่ใจเวลาเราเซ็นชื่อกันอีก ลองนึกภาพดูนะพี่หน่อย
ค่ะ
เขาบอกว่า เขามีสถาบันหนึ่งนะคะ เขาเรียกว่า Carnegie Mellon นะคะ เขาได้ให้ข้อเสนอแนะว่า หากเราเปิดเผยข้อมูลเหล่านี้ไปก็เท่ากับว่าเราเปิดประตูทางธุรกรรมทางด้านการเงินให้บุคคลคนนั้นน่ะ เกือบค่อนตัวแล้ว อย่างเช่นไม่ว่าจะระบุวันเดือนปีเกิดนะคะ เด็กๆวัยรุ่นอายุน้อยๆก็จะสามารถถูกล่อลวงไปได้อะ
ใช่แล้วค่ะ หรือว่าอย่างที่เมื่อกี้นี้บอกนะคะ ว่าวางแผนเดินทางจะไปไหน กลัวเพื่อนไม่ทราบ
ค่ะ ใช่อย่างเรา
นะ เพื่อนจะได้ รู้ว่าจ้องดูว่าภาพต่อไปจะเป็นภาพไปอิตาลียุโรปอเมริกาหรืออะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็บอกเขาไปหมดเลยจะไปเมื่อไหร่จะกลับมาเมื่อไหร่คุณโจรก็บอกว่าอ๋อขอบคุณมากเดี๋ยวจัดให้
ใช่
<laughs> อย่างเงี้ยนะคะน้องพันธุ์
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บางทีนะ ก็บอกว่าวันนี้ไม่อยู่นะ ลาไปพักผ่อนกับครอบครัว แล้วจะกลับมาวันจันทร์นะคะ แหม เป็นไงล่ะ
ก็จัดให้ไงคะ
ค่ะ แล้วก็ควรระวังข้อต่อมานะคะ ก็คือว่า ถ้าอยู่ที่บ้านหรือที่ทำงานนะคะ ก็ไม่ควรนำมาแสดงอย่างตรงไปตรงมา อย่างเช่น น้องพันธุ์น่ะชอบโพสต์ไง วันนี้อาทิตย์นี้นะจะไปหลั่นล้าสมุยมาเลยฟ้าสวยน้ำใส แล้วเป็นไง คุณโจรก็บอกว่าโห คุณพันธุ์ไม่อยู่ ได้ทีนะคะเข้าถึงบ้านเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นโพสต์อะไรก็ต้องระวังกันนิดนึงค่ะ
ค่ะหรือความเสี่ยงทางด้านพฤติกรรมสังคมค่ะน้องพานอย่างเช่นว่าในเรื่องของการโฆษณาเหล้าบุหรี่อะไรเนี่ยจะไม่มีใครมา คอยดูแลนะคะในเครือข่ายสังคมออนไลน์เพราะฉะนั้นเด็กๆวัยรุ่นเนี่ยก็จะมองเห็นพฤติกรรมการเลียนแบบก็อย่าลืมนะคะว่าที่เขามองเห็นว่า YouTube ที่ให้คนให้เด็กเสพยาเสพติดอะไรเอาขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็เป็นเรื่องที่มันไม่มีใครจะมาคอยดูแลป้องกันเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้วิจารณญาณในการดูอย่างแท้จริงค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ แล้วก็มีอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่เราเริ่มเห็นตัวอย่างจากต่างประเทศนะคะ เป็นบทเรียนให้เรารู้ก็คือ เมื่อเราโพสต์ความเสี่ยงทางด้านพฤติกรรมสุขภาพ อย่างเช่น เราป่วยด้วยโรคนู้นโรคนี้ ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลนะ มือเจ็บ หรือว่าแอดมิดไว้
<chuckles>
มีปัญหาสุขภาพ หายใจไม่สะดวก อะไรอย่างเงี้ย แล้วพอดีว่าบริษัทประกันสุขภาพค่ะ หลายๆบริษัทก็ขยันเข้ามาดูความเสี่ยงนะ แล้วก็มันก็มีผลต่อผู้ที่เอาประกันด้วย
ค่ะ
ทำให้ไม่สามารถเคลมได้ เพราะว่าภาพเนี้ยโพสต์ก่อนที่จะทำประกันไงคะ พี่หน่อย
ค่ะ
ก็เป็นเหตุให้เราเนี่ยไม่สามารถที่จะ เคลมประกัน แล้วก็บริษัทประกันสุขภาพก็ยกเลิกกรมธรรม์ไปโดยปริยายค่ะพี่หน่อย
ค่ะ
เราไม่รู้อะ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราสร้างบัญชีผู้ใช้เขาจะถามว่าในเรื่องของ
ค่ะ
password นะคะ ทุกครั้งที่เราสร้างบัญชีขึ้นใหม่เนี่ยเราก็อย่าลืมว่า password ที่เราตั้งไว้เนี่ยเราก็กลัวจะจำไม่ได้แล้วก็บางทีใช้เดิมๆหรือบางทีก็ใช้ซ้ำๆหรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างซึ่งคนที่เขาเข้าถึง
ค่ะ
password เนี่ยเขาจะพอเดาได้ว่าเราใช้รหัสอะไรและรหัสนี้มันเกี่ยวข้องอะไรกับตัวเราซึ่งตรงนี้แหละค่ะก็ต้องรู้จักเลือกที่จะใช้แล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วก็ควรระวังข้อต่อมาก็คือการจอดรถหรือว่ากิจกรรมต่างๆที่ทำเป็นประจำนะ ก็ไม่ควรที่จะมาเผยแพร่ อย่างเช่นเด็กๆมีน้องคนหนึ่งอ่ะ เขาบอกว่าตอนนี้คุณแม่กำลังจะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันจะต้องไปล้างจาน แล้วก็โพสต์แบบนี้ทุกวันเลยเวลาเดียวกันด้วยเพราะฉะนั้น
ก็รู้ว่าคุณแม่จะกลับมาเมื่อไหร่
ใช่
<chuckles> แล้วไงคะ
น้องๆต้องระวังนะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยขโมยขโจรน่ะจะวิ่งเข้าไปหาน้องเลย
ค่ะ ตรงนี้ก็คืออย่าลืมว่าเราเข้าใน Facebook ได้ คนอื่นก็เข้าได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ อีกข้อหนึ่งก็คือในเรื่องขององค์กรบริษัทหรือข้อมูลภายในองค์กรของเรา หรือเราบ่นเกี่ยวกับการทำงาน หรืออาจจะลงไม่พอใจ
เจ้านาย
เจ้านาย <laughs> บางทีเขียนเผลอว่าเจ้านายไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เจ้านาย
ทั้งๆที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ
แต่เจ้านายก็พอเดาได้ <laughs> อย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ความรุ่งโรจน์ในหน้าที่การงานก็อาจจะเกิดขึ้นกับเราได้นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการเพิ่มเพื่อนโดยไม่ระมัดระวัง และการโพสต์อะไรโดยที่ไม่ระมัดระวังก็อาจจะเป็นอันตรายกับความการทำงานของเราได้เช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ แล้วข้อควรระวังข้อต่อมาก็คือไม่ระบุชื่อบุตรหลานหรือว่าระบุภาพหรือแท็กรูปมากเกินไปไง ส่วนใหญ่นะคะ น้องพันธุ์น่ะ ตัวน้องพันธุ์เองนะเป็นน่ะ
น้องพานะคะเป็น
<chuckles>
<laughs> พี่เชื่อได้
เวลาไปไหนอย่างเงี้ยค่ะก็จะแท็กน่ะ
ค่ะก็ควรจะลดล้นลงบ้างค่ะ
น้องพันธุ์จะลดลงค่ะ ก็คือแท็กก็อยากให้หลาน อยากให้น้องชาย แล้วใครๆหลายๆคนเพื่อนๆญาติสนิทน่ะได้รู้ไง อันนี้ก็ไม่ปลอดภัยนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ ต่อไปจะแท็กให้น้อยลง
คือ ญาติสนิทของเราก็ดีนะคะ แต่ว่าคนที่เขาอยากจะมาสนิทกับเราโดยที่เราไม่อยากจะสนิทกับเขาเนี่ยมันก็มีเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
อีกข้อนึงก็คือในเรื่องของการตั้งความเป็นส่วนตัวค่ะ และการปล่อยให้ Facebook นี่ค้นหาพบตัวเราลงได้อย่างจำกัดลงได้เนี่ยจะเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เพื่อป้องกันคนแปลกหน้าเข้าถึงข้อมูลของเราค่ะ ให้เขาไป ค้นหาของ Facebook เนี่ยไปตั้งข้อมูลส่วนตัวแล้วก็เลือกเฉพาะเพื่อนเท่านั้น บางทีเพื่อนเนี่ยแหละค่ะ ก็เป็นเหตุของความไม่ปลอดภัยของเราเช่นเดียวกันนะคะน้องพันธุ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะแล้วข้อควรระวังต่อมาก็คือพี่หน่อย ไม่ควรให้เด็กใช้ Facebook โดยที่ไม่ควบคุมตรวจสอบ แม้ว่า Facebook นั้นน่ะจะไม่อนุญาตให้เด็กอายุต่ำกว่า 13 ขวบ ยังไม่ถึงเกณฑ์ แต่เด็กหลายคนอย่างเช่นหลานน้องพันธุ์น่ะ ก็สามารถเข้าเล่น Facebook ได้อะ แล้ว
นี่ไงคะ
พอเปิดคอมพิวเตอร์ปุ๊บ ก็จะโชว์ที่เครื่องคุณป้าไงว่าหลานน่ะเข้ามา Facebook แล้ว ก็โทรไปฮัลโหล น้องแบมทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ
ตอนนี้เล่นอะไรอยู่เหรอคะ ไม่ได้เล่นนะคะคุณป้า แต่คุณป้ารู้นะว่าหนูเล่น Facebook
เมื่อเป็นอย่างนั้นเนี่ยก็ต้องคิดในทางกลับกันว่าคนอื่นเขา ตั้งเอาไว้เช่นเดียวกับน้องพันธุ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้นพอเราเปิดเขาก็เปิดที่เครื่องของเขา
ค่ะ
ความไม่ปรารถนาดีมันก็จะตรงไปหาเขาได้นะคะ ว่าเขาจะทำอะไรกับข้อมูลที่เรากำลังจะโพสต์ต่อไปนี่ต้องคิดเลยนะคะ
ค่ะ พี่หน่อย ที่พี่หน่อยบอกว่าเนี่ยมีเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเอง
ค่ะ
แทบจะไม่อยากจะเชื่อเลย เหมือนกับได้ดูหนังฝรั่งอ่ะ
ค่ะ
แล้วก็เจอกับตัวเอง เรื่องอะไรคะ น้องพันธุ์ไม่อยากจะเชื่อเลย
ค่ะ ก็คือในหนังฝรั่งเนี่ยเขามีการแฮกข้อมูลหรืออะไรพวกนี้นะคะ แล้วก็บอกว่าคนเนี้ยหายไปจากโลกแล้วตายไปแล้ว แต่ปรากฏว่าพี่ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ โรงพยาบาลอะไรอย่าไปเอ่ยนามนะคะ
ค่ะ
ก็ปรากฏค้นหาข้อมูลของคนไข้อะไรต่ออะไร ตอนหลังก็จะค้นหาของข้อมูลของตัวเอง เพื่อจะไปทำขอยาหรือว่าไปหาคุณหมออะไรเนี่ยค่ะ ปรากฏเขาบอกงี้ค่ะ ผู้ป่วยจำหน่ายเสียชีวิตแล้ว
โอ้ เศร้าเลยว่าตายแล้วเหรอเนี่ย
ตกใจเลยค่ะ
ค่ะ
นึกว่าไอ้ที่นั่งอยู่นี่ตกลงเราตายไปหรือยัง
อ่ะ หยิกเจ็บๆ อ่ะ เจ็บไหมคะ เจ็บ
ต้องถามเพื่อนให้ยืนยันว่าตกลงเรายังหายใจอยู่ยังมีชีวิตอยู่ตรงนี้นะคะ
ค่ะ
เนี่ยแหละค่ะเป็นสิ่งที่เป็นสังคมเสมือนจริง เพราะฉะนั้นตรงนี้เมื่อเราอยู่ในสังคมเสมือนจริง ซึ่งไม่ใช่เรื่องจริง เราก็ต้องทำหรือดูแลตัวเองอย่างระมัดระวัง ข้อสำคัญก็คืออย่าลืมดูแลคนที่อยู่รอบกายข้างๆกายเรา พูดคุยกับเขาบ้าง ดูแลคนที่อยู่ข้างๆเราให้ดีที่สุด อย่ามัวแต่เสียเวลาพูดคุยกับคนที่อยู่ไกลตัว และไม่รู้ว่าเขาปรารถนาดีกับเราหรือเปล่านะคะ เผลอนิดเดียวเวลาของรายการของเราหมดลงแล้วค่ะ วันนี้เราทั้งสองคนขอขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการ ทอ. ห่างไกลโรคจนจบค่ะ
หากคุณผู้ฟังมีข้อเสนอแนะหรือต้องการรับฟังรายการสุขภาพในเรื่องใด และตอนนี้นะคะก็ยังสามารถรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ Facebook รายการ ทอ. ห่างไกลโรค ติดตามสาระดีๆเรื่องสุขภาพกับเราทั้งสองคนได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ กับดิฉัน นาวากาศตรีหญิงสุดใจ ชาประเสริฐ และนาวากาศโทหญิง ดร. ภัทรภรณ์ ภัทรโยธิน ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ